นี่คือ unseen ชั้นสี่ค่ะ <laughs> แล้วมีสไลเดอร์นะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับ Poy greenhouse ดีซีอีกแล้วค่ะ วันนี้ปอยจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวกาญนะจ๊ะบุรีกันนะคะ ที่นี่คือน้ำตกเอราวัณนะคะ วันนี้เราก็ได้เดินมาจากข้างล่างนะคะ ตอนเข้านะคะเสียค่าบัตรผู้ใหญ่นะคะ คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แล้วก็ต่างชาติสามร้อยส่วนเด็กห้าสิบบาทค่ะ เราเข้ามาทั้งหมดเจ็ดคนนะคะ รวมถึงค่าจอดรถยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็มีสัมภาระมาเยอะแยะเลยค่ะ มีทั้งมะม่วง มีทั้งอาหารนะคะ ที่เราซื้อมาจากด้านล่างนะคะ หากเป็นไปได้แนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาจากด้านนอกก่อนเข้ามาในน้ำตกนะคะ เพราะว่าราคาหน้าน้ำตกราคาค่อนข้างสูงมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงชั้นที่หนึ่งกันแล้วค่ะ นำเสื่อมาด้วยนะคะเพื่อนๆไว้สำหรับปูเพื่อนั่งทานอาหารกันค่ะ อาหารนำเข้ามาได้แค่เพียงชั้นสองเท่านั้นนะคะ ด้านบนก็คือเขาห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มขึ้นไปนะคะ แห่งชาติเอราวัณมีทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ แต่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหลคืนหลังค่ะ โอ้เหนื่อยมาก ชั้นที่สองสวยมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราต้องไปดูกับตานะคะ เราจะไปทั้งหมดเจ็ดชั้นนะคะ ไปกันค่ะ แต่สัมภาระที่ที่เราจะ parking เราจะต้องอยู่ชั้นแรกก่อนค่ะ เพราะว่าสัมภาระเยอะแล้วก็มีคนแก่มาด้วยนะคะ แม่มาด้วย นี่คือต้นทางนะคะ อย่าบอกนะว่าจะอยู่ตรงนี้ สวยเหมือนกันเนาะ เนี่ยเหรอชั้นแรกอะอะหรือพักกันก่อน
ก็ไม่นะให้แม่ขึ้นรถกอล์ฟมาก็ได้ ให้ขึ้นมารอ
พักก่อน คือไม่ได้นั่งรถกอล์ฟมานะคะ ดูสภาพหลังจากขึ้นมาชั้นที่หนึ่งนะคะ เหนื่อยไม่เหนื่อยดู ดูหาด้วย
โน่นโน่นปลาเป็นกุ้งเลย
Yes อันนี้คือชั้นแรกนะคะเพื่อนๆดูปลาแหวกว่ายกันน้ำใสมากค่ะ ตัวนี้เป็นชั้นที่หนึ่งของน้ำตกเอราวัณนะคะ ในที่สุดเราก็มาอยู่ชั้นสองนะคะเพื่อนๆ สวยเหมือนกันค่ะชั้นที่สองนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าเราเดินเหนื่อยมากค่ะ แล้วก็มาหยุดพัก เราซื้อส้มตำจากชั้นที่หนึ่งมานะคะ กับไก่ย่างข้าวเหนียวนะคะ แล้วก็มานั่งพักกิน พอกินเสร็จก็ลงมาเล่นน้ำกันค่ะ อ่า เออ ต้องเฮ็ดเสือดีๆ หาถึงวะ น้องแอม ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะ นี่คือครั้งแรก ปลากับคนค่ะว่ายน้ำแข่งกันเลยค่ะ ดูแก๊ป แก๊ป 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 ว่ายไป เอาโตให้มันแบบน้ำเสือน่ะ เอาโตน้ำเสือชูชีพแล้วก็ว่ายแหวกไปแบบแก๊ปบอก เออ อืม เออ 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 <laughs> ว่ายไป คนหนึ่งเตรียมตัวจะลงแล้วค่ะ คุณนิสาชนนะคะ อะไร เหยียบหัวปลา นะคะ ดูสิคะ <laughs> ปลา ปลากินขาค่ะเพื่อนๆ อู้ดูเต็มไปหมดเลย เออให้มันกินเนื้อเศษเนื้อที่มันตายๆแล้วออก <laughs> Fish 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 <laughs> Have to fighting with fish. เดี๋ยว เดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปเก็บก่อน <laughs> Fish ต่อไปจะเป็นตาของนางเอกจะลงน้ำแล้วนะคะ เดี๋ยวขอโทรศัพท์ไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวจะลงไปเล่นน้ำท่ามกลางสายฝนนะคะเพื่อนๆ ลำดับต่อไปนะคะ หลังจากที่เราเล่นน้ำเหนื่อยไปยกหนึ่งแล้วนะคะ เราจะไปดูชั้นที่สามกันค่ะ
อ๋อ อาหารเอาขึ้นไปไม่ได้เอาก่อน
ชั้นสามไม่ให้อาหาร ห้ามนำอาหารและเครื่องดื่ม
อืม
ผ่านเกินจุดนี้ อ๋อ
ตั้งแต่แรกเราถือไม่นั่นก็ได้มั้ง
อันนี้ไม่ใช่อาหารค่ะ อันนี้เป็นมะม่วงนะคะ เราได้มะม่วงมาด้วยนะคะ โอเค go
Let's go, level three.
number three โอเค
Level three.
yeah let's go.
More stairs.
อาหารและเครื่องดื่มเราสามารถนำขึ้นมาทานได้ถึงชั้นสองนะคะ หลังจากนี้ไปก็คือ น่าจะเป็นพื้นที่ในการ
ไปดูชั้นหกดิ
อืม เราไปถึงชั้นหกก็พอ
ชั้นห้าก็ดีนะ
อืมชั้นสาม
เบื่อไม่ลง
นี่คือตัวอย่างนะคะเพื่อน
โอ้ยจะขึ้นไปถึงไหมเนี่ย
ๆ จะขึ้นไปถึงไหมคะ
ว่าอังกอร์เขาอยู่ตรงเนี้ยชั้นสี่
คอยดูตอนต่อไป คอยดูตอนต่อไปนะคะว่าเราจะ
ขึ้นไปถึงเลย
มีความสามารถถึงไหนกันค่ะ Let's go นี่คือระหว่างทางนะคะเพื่อน
ไม่ดูน้ำลึกมากเลยอ่ะ เฮ้ยชั้นนู้น
ต้นไม้ใหญ่ที่เขาโค่นล้มลงน้ำก็มีเยอะนะคะ เป็นน่าจะเป็นน้ำตกประวัติศาสตร์ เดี๋ยวต้องไปศึกษารายละเอียด ที่นี่ก็ถือว่ามีนักท่องเที่ยวมาเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ นี่ขนาดยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะคะ
ขาน้ำตก
ณ วันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สถานการณ์โควิดก็ยังไม่เป็นปกตินะคะ นี่ ในที่สุดเราก็มาถึงชั้นที่สามแล้วนะคะ เดินไม่ไกลค่ะ ทางเดินก็สะดวกดีค่ะ นี่คือชั้นที่สามนะคะ แก๊ปก็ได้ไปเซลฟี่เรียบร้อยแล้วค่ะ <laughs> สวยมากค่ะเพื่อนๆ นี่คือน้ำตกเอราวัณชั้นที่สามนะคะ ว่ายน้ำกันเลยจ้า
ลงไม่ได้หนาว
<laughs> เสียงน้ำตกแบบ สดชื่น รีแลกซ์มากค่ะ เหมือนเรามาสปาเท้ากันเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีปลาตัวเล็กๆ กินเนื้อของเรานะคะ ความใสของน้ำค่ะ ที่นี่น้ำใสแล้วก็สะอาดมากเลยนะคะ แทบมองไม่เห็นเลยนะคะ ว่าใช่น้ำหรือเปล่า ส่วนนี้จะเป็นดินทรายนะคะ เป็นพื้นดินทราย
ไม่ใช่ว่าฉันโน้ต
ตอนนี้เราก็ทำการสตาร์ท
ยิ่งสูงนะยิ่งหนาว โอ้โห ไม่
เราจะพิชิตชั้นที่สี่กันค่ะ ทางเดินก็สะดวกดีนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าเราไม่ได้ใส่รองเท้าขึ้นมาค่ะ รองเท้าเราก็ parking ไว้ชั้นที่สองนะคะ <laughs>
โอ้โห
But go down very good.
เบื่อไม่ลง
เอ่อ นี่คือ ชั้นที่สี่ที่เรา จะพิชิตนะคะ
You see that one
Uh,
number four.
yeah, I'll, I'll go number four or number five. Maybe I die.
อุ้ยสวย
อืมแต่สวย สวยอ่ะ
<laughs>
ใช่ไหม
This this number four นะคะ เบอร์สี่
แต่ว่าฉันฉันที่
แก๊ปบอกว่าแก๊ปจะไปแค่นำเออแต่ number five very nice แก๊ป
เออแก
We can try to get to six, but cha cha cha
six
ช้าๆ โอเค
can can swim
seven seven ให้ปอยไป
yes
seven ไม่ไป
yes
can swim number four.
ภูผาเอราวัณเดี๋ยวจะต้อง
Five minutes.
look around ก่อน
ว่าทางขึ้นเป็นยังไงใช่ไหม
<laughs> โอเคค่ะ ต่อไปเราจะเริ่ม
เริ่ม
Go to
แก๊ปบอกว่าฉันสามารถไปเบอร์สี่
Oh,
ถ้าเบอร์ห้าฉันอาจจะตายได้
I jump on your back.
<laughs> ถึงแล้วค่ะ ชั้นที่สี่
Yeah.
แค่ไหนมาเกิดดาว
Yeah.
โอเคลูกเตะ
และนี่ก็คือชั้นสี่นะคะ ภาพโดยรวมก็ไม่ค่อยมีคนเล่นน้ำเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ยังมีปลาชนิดเดิมอะค่ะ ว่ายกันอยู่ สีน้ำสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆ เป็นสีออกสีเขียวมรกตเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็อยากจะบอกว่าน้ำใสมาก ชั้นนี้โดยรวมๆแล้วปอยว่าความสวยปานกลางค่ะ แล้วนักท่องเที่ยวสามคนของเราก็กำลังจะปีนป่ายก้อนหินลงมาเพื่อที่จะเล่นน้ำกันนะคะ <laughs> Be careful ผีเสื้อใช่ไหมนั่นน่ะ
โอ้เนียนเจี๊ยบเลยว่ะ
แล้วมีแรงเลยแม่บอลโลกจริงๆป่ะ
ลงเดี๋ยวจะเอาแต่ขาลงไง
โทรศัพท์อ่ะ
น้ำเย็นเจี๊ยบเลย
โทรศัพท์กับยุดทั้งแขนไง
ด้วย
น้ำเย็น
เออเดี๋ยวอาจจะลงว่ะ เพราะว่าว่างโทรศัพท์ไว้ทั้งนี้ อุ้ยดู เพื่อนๆดูสิคะเนื้อแอม
เย็นอ่ะ
ดูปลา นักท่องเที่ยวอีกหนึ่งคน <laughs> พิจารณากับความเย็นของน้ำ <laughs> ดูขา
เย็นอ่ะ
น้ำเย็นมากค่ะเพื่อนๆ
เออ
เหมาะกับอากาศร้อนในฤดูร้อน
ตกมาอุ้ย ตอกเที่ยว
<laughs>
ดู มาต่อมาแอม
ต่อสิ หนาว
แก๊ปแก๊ปบอกว่า very good now
Beautiful
น้ำ
แก๊ปชอบเย็นเย็น
เออน้ำเย็นจริงๆโอ้ยไม่เอาแล้วเย็น
อันนี้ หอมพวงตาย อ้าว
อุ้ยเย็นดี มันร้อนลงไปเถอะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินอีกอ่ะ จะขึ้นถึงชั้นไหนคะ
ไม่รู้เลย
<laughs> ยังไม่รู้เลย ตอนนี้จะเป็นศึกเอ่อ fighting with fish ศึกต่อสู้กับปลานะคะ
น้ำเย็นเย็นจริงอ่ะ เย็นเย็นมาก
<laughs> เพื่อนๆดูสิคะ
ปลาต่อ
เราจะต้องไปศึกษาว่าปลาชนิดนี้คือปลาอะไรนะคะ ตอดเท้า
เย็นอ่ะแอม
เขาจะกินค่ะ กินเนื้อเนื้อตายของเรา
อ๋อพี่รู้แล้วแหละว่าทำไมมันถึงได้มีน้ำตลอดเขาต่อท่อเห็นไหม
อ๋อให้น้ำจากข้างล่างดูดขึ้นไป อ๋อนี่ไง อ๋อ
เออ เพราะว่าที่อื่นน้ำมันแห้งหมดแล้ว
เออ
ที่นี่มันเป็นที่ท่องเที่ยว
โอ เค แก๊ป you five number four
โอ้ย
ไปทำไม พิจารณานานมากเลยเนี่ย
ไม่ปลามันก็ตอด ดู งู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 หมูที่ขา
ไปเลยจุดไปเลยจุด
ชูอะไรล่ะ
เอาจุด
เย็น เย็นมาก น้ำเย็น
จุด
น้ำเย็นน้ำใสเลยมาก
<laughs>
แต่เย็นจริงแหละ
ปลากับคนนะคะว่ายน้ำแข่งกัน ในที่สุดก็พิชิตชนะปลาได้แล้วค่ะ กับความเย็นของน้ำ เย็น
โอ้ยน้ำเย็นมาก
<laughs>
ขอทำใจก่อนนะ
นี่คืออันซีน <laughs> ชั้นสี่ค่ะ <laughs> แล้วมีสไลเดอร์นะคะ ปอยก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันในชั้นที่ ห้า หก เจ็ด ในคลิปถัดไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย